ครับทีมงานทางเขมราฐ มาทางบุญทลิกครับ
ยังมาล่ะ
สวัสดีด้วยครับผม
ช่องหยังน้อนี่
ช่องสัญญาหนุ่มอีสานใต้ครับ
กัญญาหนุ่มอีสานใต้
สัญญาหนุ่มอีสานใต้
ครับผมไอ้เก่งเคยอุบลคนเมืองเข็มครับเพจกับซื้อเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ YouTube กันคือกันฝากแน่ครับผม
ทั้งเพจทั้งยูทูบ
ครับ
ทั้งเพจทั้ง YouTube
สวัสดีครับผม
บอกมันได้อยู่มันได้อยู่
สไตล์ไทยบ้านครับทั้งเพจทั้ง
สายไทยบ้าน
กระจกไว้อยู่
YouTube
ฮะ
อันนี้
ให้คลิปบ่ดิ
เอาลงมาปะ
สวัสดีครับผมต้นกล้าวิถีบรรณาครับ
ครับผม
มาหาไอ้ไส้วันนี้
มามื้อนี้มาช่องโตเพิ่นมาแล้ว
มาสิไปรอน้ำกับบ่ไปซ้ำ
มาหา บ่ได้ไปนำมื้อนี้ติดลูกค้าครับ
รอบหน้ารอบหน้าต้องให้เล่าผ้าเที่ยวเนาะ
ติดลูกค้า เทื่อหน้ามา
เจ้าทิน
ยันลองมาสิมา
เที่ยว
เทื่อ
ไหม
หน้าต้อง
หน้ามาประมาณช่วงไหน
มาแวะเจ้าก่อนพอดีเลยขึ้นไปพร้อมกันเนาะ
แม่นมาฮอดดีซะเอาสัก9 โมง 10 โมงซะ
ครับ
ต้นมาเช้าโพดมื้อเช้าไอ้โทรหาอยู่ว่าลิ้นแล้ว
มารอบแรกว่ารู้จัก
ก็บ่บอกเพิ่นก็บ่ทักเลยว่าคือมาเช้าแท้ก็บ่ว่า
6:30 นี่
สิได้แวะตลาดมาดินก่อนเนาะ
ตื่นแต่เที่ยงคืน
พอดีเลย
ตื่นในเที่ยงคืนพุ่น
เมียนฝ่าวหลายปวดขามเล่าเที่ยวแรก
ตื่นแต่เที่ยง นี่ยังนอนบ่หลับ
ตีหนึ่งครับผม
บ่แม่น
ตีหนึ่ง
200 โลพุ่นออกมานี่
เกือบครับ
200 โล
200 ซะเนาะ
200
200โล
จากนี่ไปในเมืองนี่100 โล
ครับดูจนปวดขาเบิด
จากเมืองไปเขมราฐจักโล
100 โลประมาณ100 โล
ร้อย
ป๊าด 200 โล
100กว่าโล
โอ้ยแต่ว่าขันมารอบหน้าเขาแวะตลาดวารินก่อนเหมาะเลยแล้วก็สายๆกับแลนจังมา
เกือบร้อย เมีย
ต้องมาเช้าๆมาเช้า
หาเราเนาะ แม่นครับแม่น
เขาตลาดวารินก่อน
ๆตลาดวารินมันมีวันหยังวันอาทิตย์บ่
มันตรงกันบ่เหรอ
มีทุกวัน
แต่มันมีคู่มื้อแต่ว่า
มันมีทุกวันนะแม่น
อีปูเจ้าเป็นไงออกมาบ่ครับ
เห็นเขาว่าหลายๆนี่วันอาทิตย์
บ่ได้ออกเลยเปิดกระจกลงกันเถอะ
มันสิตายอยู่บ่วะ มันเอา
คนหลายๆนี่เขาว่าวันอาทิตย์บ่ที่ต้นไปนั่น
บ่เดาดอกแม่น
ตลาดวาริน
บ่อยากตายนะเดี๋ยวมันออกมาพี่
ไปรอเด้อไปรอเด้อ
ตลาดวาริน
รถเปิดล็อกรถอยู่บ่สิไปเอามาไว้เขียดตัวน้ำ
ไปออกมาไปเดี๋ยวมันสิ
เนาะ
ตุยก่อนเด้อนั่น
เดี๋ยวถึงมึงเหรอเอาเขียดตัวมาไว้น้ำนะ
ดีใจหลายเมื่อนั้นไปอันเบิ่งอยู่ใน YouTube เห็นแต่ต้นกล้าเนาะว่าเนาะเหมือนเนาะ
อ๋อ
ซองเล่าหลายซองคนหลายซอง
ไอ้โจ เด้งไปหาผมดูอยู่เด้
คนหลาย แต่กี้ช่องมันบูมได้ก็เฮ็ดหลายช่องบัดนี้ มันระบบ AI มันเปลี่ยนแม่นบ่ล่ะ
ครับมัน
มันก็เลยเฮ็ดให้
ไปแนวใหม่
ทุกช่องนี่ บ่ว่าช่องดังหรือบ่ดังดรอปคือกันเบิด
แม่นแม่นแม่นครับยอดวิวดรอปมันก็ดี
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมาเน้นช่องโจบุณฑริกก่อนจักช่องก่อน
สาวสาวอิหยังกว่าขายอันน้ำที่ทางเขาสาวอิหยังกว่าเสื้อแดงๆ
มาแล้วพี่น้องพักกันมาใส่เนาะบ่ซื้อเขียดซื้ออีปูเนี่ย
ผมจะได้ถามไอ้
ใส่ได้หยังมาแหน่เบิ่งล่ะ
บ่ครับ คุณน่ะซื้อเขียดบ่ครับ
เอ้า บักหอยบ่มีหยังบ่
เบอร์ไหน
เขียดบ่หอยว่าเป็นหยังดอกบ่หอยทนอยู่
อันส
โทษ
อีปูอีปู
จเบอร์ไหนครับ
โอ้
จี้ซะมันหยังนี่ฮะ
เบอร์ไหนครับสจ
เบิ่งเนี่ยเป็นหยังนี่เอาเป็นหนึ่งกินไปเฮาล่องเนี่ย
เรามาเนี่ย
ใช่
ใส่ล่ะ
กระปูบ่
เสื้อของ
ซื้อของ
ซื้อแล้วอัน
ซื้อของแล้วเขาขายอีปูให้พอดีห้วยเปิดตั้งแต่ล่ะ
เต็มปู
เปิดก็บ่ได้บ่เนี่ย
พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ป๊าดกระปูขนพี่น้อง
มึงเนี่ย เขาเอิ้นกระปูหินนะปูภูเขา
ปูขน
โอ้บอกใหญ่ๆ
การเมือง
อันนั้นถ้าก่อน
เรียบร้อย
มึงเนี่ย
บ้า
ที่บอกไป
บ่
มึงเนี่ย
โอ้ยบ่ป๊าด
เพิ่นว่าเอาเป็น
มันอันนี้
บ่าวเก่ง
หนึ่งกิมเนาะ
เนื้อมันหลาย
เนี่ยหลายไปละ
เบิ่งที่หลัง อันซื้อของย้อนมา
จักบาท
โลละ
จากมาใส่กระปู
โลละ180
180เลือกเอาตัวใหญ่นะครับตัวน้อยก็ถือกว่านี้อีก
บนด้วย
แต่ว่าของนี่30 บาท
กล่อง30 บาท
ก็เลยซื้อของใส่ปูพอดี
ที่ใดแพง
เนื้อมันหลายเด้
จังหวะแพงกว่า30นี่โอ้โหแถวบ้าน
บ่แม่นปูนี่ 180
ปู 180
บ่ตัวใหญ่นะเพิ่นให้เลือกแต่ว่าตัวน้อยนี่
แพง
ก้อนตัวหน่อย150 ก็มี
เท่าไหร่ก็ ตัวน้อย 150 120ก็มี
150 120ก็มี
เห็นคนนั้นบ่เคยมาแต่มันเขาแพงแน่
นี่
แม่นบ่
คันตัวใหญ่เท่านี้
เราต้อง
แม่นบ่
ปกติถือกว่านี้บ่
ถ้าฉลาดหน่อยต้องรอกันรอกัน
เลาะ
แม่นบ่
รอถามก่อน
แล้ว
โอ
เลาะหลาย้แล้วโอ้ยมารอบหน้าเดี๋ยวเจ้าทินผ้าเลาะ
ย รอบหน้าเจ้าทินพาไป
มารอบหน้าก็รอถามก่อนอย่าฟ้าวซื้อนะ
ว่าเห็นบ่เขียดที่แรกกับอันนี้น้อย
แม่น
บ่แม่นว่า
มาถามไปถามมา
ย่างดุมๆไปร้านนี้ซื้อเลยบ่
40 บาทกับถุงบักใหญ่
เห็นแปลกๆไอ้
ได้บ่ได้
เออ
อ้นฟ้อนหน้าบ่ขึ้น
เนาะหน้าแปลกๆเพิ่นว่าจังน่ะ
ก็เบิ่งที่นี่เขียด 80 บาท90 บาทมันโตบักใหญ่
90ออกมาทางนอก40
มีเงินอยู่ก็บ่อยากซื้อแพงเนาะแม่นบ่ล่ะ
เบิดหลายอยู่
เราก็ต้องเก็บไว้
ตัวปิวหลายกว่าหมู่แม่นเงินล่ะ ถือไปได้เท่าใดก็เบิดเงิน
อันนี้บ้าวต้นกล้าเราซื้อเราออนซ่อนเขียดขาวๆโอ้ยอันออนซ่อนแม่ค้าขาวๆเราก็ซื้อ
บ่แม่นบ่
โอ้ยอย่าปากแห้งที่ละ
เอาไปใส่เราก็ติดตายเขาหาหมองไว้ก่อนเนาะว่างมันนี่แล้วเนาะ
วางไว้เพื่อนเนาะ
นี่นะไปทางนี้
วางน้ำเพื่อนน้ำหยังมันจังเย็น
เย็นๆนี่บ่เปิดฝาให้เพิ่นก่อนเอา
อยากจังได้คือขาวๆผม
โอ้ย บัดผู้นั้นขายแล้วผู้ใหม่มาอีกเอาเนี่ยบัดนี้
เออ
แห้งคักบัดนี้นับโอ้ย
<laughs>
เอาเนาะ
มันก็หาแต่คัดสรรแต่หน้าตาเนี่ยเนาะมาขาย
ก็แรงอยู่บัดนี้
เอาเพิ่นคัดหน้าตาบ่แม่ค้าแม่ค้าสิมาขายเขียดขายปูเพิ่นคัดหน้าตาบ่
เดี๋ยวมี ไม่ค่างามๆก็หลายเด้
จังหวะ
บอสอันทางเขานี่นะมันนอกยังเนาะเดี๋ยวจะแดงว่าสิเปิดเบิ่ง
ข้างเข้าใส่มือบ่
เออตัว
จ้ะ
ไอ้โจไปอยู่
ไอ้น้องหลิงน้องหลิงบ่หน้าคล้ายๆคนจีนหน่อยจักหน่อย
เออนั่นละนั่นละร้านเจ้าไทยน่ะ หน้าเจ้าไทยน่ะล่ะแต่ว่าไอ้โจไป
น้องหลิงน้องหลิง
ก็ว่าสิเช็คกิน
เออผมจะถามสื่ออยู่
มันคือเช็คกินบ่ได้
ลิงลิง
ปิดไว้
เออเธอก็บอก
ลิง
ปิดแล้วบ่
ว่าไอ้โจเห็นไอ้โจไปก็เลยทาย
เอาไว้ใส่
อ่า
ที่แรกบ่จักที่เราโทรมาเธอยิ้มก่อนมาเลย
ก็ได้เด้ โดนบ่โดนก็แปรไป
ว่ายิ้มงามแต่ว่าคุ้นๆด้วยว่ะ
น้องนอนตาฮะ
เออมันกินแบตไป
สาวลิงคักๆว่ะ
เว้าได้เบิดทุกคนแล้วนั่นนะ
มาเถอะนามาแวะเด้อเพิ่นว่า
สาวหลิงแล้วก็
ทำไม
ปีที่แล้วเนี่ยมันมีหลายสาวเด้
ปีนี้
ปีนี้ไปอีกรอบมาเอาผัวกันเบิดเหรอ
โอ้
<laughs> สาวตุกสาวหยังคนนี้นะ
โอ้ยแต่ว่าถ้ามีเหล้าผ้าเนาะผ้ายางผ้าน้ำมันก็สิฮู้หม่องอีหลี
เราเป็นไก่นำเที่ยวหั่นล่ะ
เทื่อหน้าเทื่อหน้าเทื่อหน้าสิมาประมาณ
นะแม่นอีหลี
เมื่อใดต้องนัดกันดีก่อนเด้อ
6 โมง7 โมงก็ได้มา
อย่าฟ้าวมาเช้าโพดมาฮอดอีกแค่9 โมงพอดี
บ่ก็ยังว่าเฮามาเฮาเขาไว้เลย
บ่แม่นเฮามาอีกเที่ยนึงกับปีหน้าซะนี่ก็ท่านว่าอีกเดือนนึงเนาะมันจัง
พี่นาพุ่นล่ะ
โอ้ยปีหน้าปีหน้ามกราพุ่นบ่
เว้นแม่นช่วงหน้าหนาวมกรานะ ช่วงมกรานะ มันก็สิพอดีก็วานล่ะไปเลาะเบิ่ง
พอดีล่ะถ้ามามกราผมกลับจากเหนือพอดีว่าจะขึ้นไปเหนือ
เราสิไปเที่ยวเหนือเด้
จะไปเที่ยวเหนือ
เหนือไส
ภาคเหนือพุ่นแหล้ว
เชียงใหม่เชียงรายพุ่น
เชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่าน
บ้านอยู่ทางพุ่นบ่ครับ
บ้านเกิดอยู่พุ่น
อ๋อบ้านเกิด
บ่แม่นคนอีสานเดะนี่
อันนี้บ้าน เมียบ่
บ้านเมีย
บ้านเกิดเราอยู่ทางเหนือ
บ้านเกิดทางเหนือ
เมียบ่หลายคือซื้อสองตัว
ไปเหนือก็มีคือกัน
<laughs> เหนือก็มี
ไปเหนือก็อยู่พุ่นก็มี
นั่งอีดีได้ข้างหลังงวยตุ้มนี่
แต่ว่าเราคือเว้าลาวได้เนาะ
เอากระเป๋าคือเฮาแหละอยู่ทั้งเหนือ
เว้าคือกัน
เว้าลาวแน่เหนือแน่สิเนาะเหนือก็เว้าออกอย่าง
กระเป๋าคือเฮาคือกัน
เหนือถ้าไปเหนือก็สิเว้าเหนือ
สำเนียงคือกัน
ทั้งคนก็มีแต่คนอีสานหลายกันเนาะ
อีสานมีบ่หลายนะมีในหมู่บ้านมีไปเอา ผัวทางพุ่นก็มีเอาเมียทางพุ่นก็มีประมาณ3-4คนต่อไป
ขึ้นอยู่บ่อยู่
บ่
นี่น้องเลี้ยงน้องเลี้ยงน้องเลี้ยงนี่น้องเลี้ยง
ออฟ
ไส
น้องเลี้ยงนี่
ไลน์อยู่ออฟไลน์อยู่
น้องดิ้งน้องดิ้ง
โอ้น้องหลิงบ่
เปิดเครื่อง
แม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่
ปิดเครื่องเปิดเครื่องใหม่
แม่นแม่นแม่น
มันจังหวะได้จังหวะมันหันมายิ้มพอดีมันยังขี่
หา โอ้คือได้งามเลย
มัน ที่แรกบ่จักเอาดอกที่แรกกันว่าสิไปซื้อน้ำยังว่าเห็นเรา
อ้ายมี
เรายิ้มใส่เรายิ้มใส่
อ้ายมีฮอดเฟซแล้ว
นี่เรายิ้มใส่เรา
ก็ได้ตัวนั้นข่อยสิเอาตัวนี้ข่อยสิเชื่อมจบ
แม่น
คือเหมือดแต่ล่ะ
เนี่ยนะที่เจ้าไปทายพญาแม็กที่สาวอายหมุนไปหมุนมานี่นะ
เออนี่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 
สาวยังฮะ
จักข่อยได้จังหวะเขาแล้วยิ้มพอดี
บ่
บ่
ข่อยอ่านในคอมเมนต์เจ้าเขาคอมเมนต์ว่าคันอายปานนี่ก็ไปนอนอยู่บ้านเขาหมดละ
มันคือคักเดี๋ยว นี่ว่าสาวดิงสาวดิง
ที่เจ้าพญาแม็กแกงเขาไปจอหนาเราแล้วยังหมุนอยู่
เออเออ
ยึด
ไปว่าให้เรา
แต่ว่าได้จังหวะหันมายิ้มพอดีครับ
หันพ่อใหญ่
ต้องเฮาเว้าแซวเราบ่
เงี้ยที่
นั่นละผู้นั่น
พ่อใหญ่
โจไปทายพญาแม็กพญาแม็กยังกี้อยู่จังสิอายนอนหมุนอยู่
ละ ที่ ไอ้นี่แม็กไปใกล้ๆของไอ้โจกับไทยอยู่ข้างหลัง
เออ
ซื้อหยังบ่ล่ะ
ข้างหลัง
ไปซื้ออันนี้ซอยเราไปซื้ออันหยังก่อน
อย่ามอง
โอ้ยอย่ามองดีกว่า
หมอต้องซื้ออย่ามอง50 บาท
คือ ตอนแรกนั่นผมไปแล้วเทื่อหนึงไปถ่ายมาแล้ว
อายมันสั่นเลย
บัดนี้กลับขับรถมาพ้อพ่อใหญ่แม็กพอดี
จับเพิ่นไปอีกแล้ว
เราก็เอิ้นกลับไปใหม่
ก็เลยกลับไปตาย
บ่ฮู้สิถ่ายหยังก็ถ่ายเลาเลย
ขึ้นเด้ออันนั้น ยอดวิวเล่าขึ้นบักหลายเด้อเพราะว่าเจ้าตายมันจะ
เนาะ บัดถ่ายยอดเบื้องหลังเลาน่ะเลาถ่ายน่ะ
ไม่แม่เป็นตายไหนแต่ก็ดับเหมือนสาวนี่อายนอนหมุนอยู่
เทื่อหน้าพ้อเลาก็สิ ถ่ายตอนเลาถ่ายคลิปล่ะ
เนาะเอาแบบเบื้องหลังเราเนาะ
แบบเบื้องหลังนี่ล่ะ
บ่พอเราง่ายๆดอก
เนาะยังแต่หันแล้วบ่เคยพอแล้วจะเจอ
มีเวลาเอาขึ้นไปทางลาวบ่
ไปสิไปอยู่
ไปทางลาวใต้ก่อนก็ได้ช่วงแรกเนาะบ้านอยู่ลาวใต้
กรุณาตรวจสอบเครือข่ายของคุณนี่บ่มีเน็ต
แถว ปากเซไปทางหุ่นไปทางอัน
พาไปแน่พาไปรอเนี่ย
ดอนตลาดไปนำกันไปหลายคนเราไปนอนเลยนะไปจะ3-4มื้อพุ่นล่ะ
เดี๋ยวนั่นแหละผู้หันผู้สาวรถ ผู้หันผู้สาวรถตลาดก็มีไงวะ
ต้องหาโอกาสดีๆเนาะ
อ้ายไปผู้เดียวบ่กล้าไปเว้ย
บ่
ผมมี
ไปลาวเนาะคือว่าเนาะเราต้องไปหลายคน
มันเป็นเมือง
ไปเดี๋ยวจะพาไปอยู่ ทั้งเขมราฐกับตลาดยังตลาดไอ้วันอาทิตย์ตลาดใหญ่เด้
หาจังหวะดีๆกะว่าได้อยู่ได้หยุดพุ่นละ
ทางไหน
ทั้งเขมราฐทั้งโพไซล่ะ
แม่นเอากันสิไปอีหลีก็หยุดหมดแล้ว
อ๋อ ตลาดฝั่งไทยเราบ่
3-2-3 มื้อไปนอนในหุ่นคือว่า
ตลาดฟังลาวเหรอเนาะ
ฝั่งลาวพู้น
แม่นตลาดใหญ่ได้มีเจ้าของไอ้อิหยังก็ปลายฟ้าเบิ่งอิหยังนี่ล่ะตะกี้เราทักมาอยู่นะ
อยู่ไส
สาละวันบ่
ไม่เป็นเมืองอิหยังอยู่หั่นแล้ววะ มาเด้อมาเด้อเพิ่นว่ามาพักอยู่รีสอร์ทก็ได้เพิ่นว่า
โอ้ยนึกว่าแม่นได้วิดีโอ
FC เราทักมา
มันต้องไปอยู่มือ
เด้แต่ข้อยได้รูป
เราไปนี่เดี๋ยวก็ไปตามรอยบ่าวแม็กดีกว่า
สองมือ ก็ได้ดีจังหวะงามเด้อ
เราก็แบบคอนเทนต์แบบตาม
งาม จังหวะสวนอุบล
รอยบ่าวแม็กไปทางไปลาวใต้ไปทาง
เพิ่นตาแต้ม ตาแต้มชื่อหยังก่อน
ไปฮอดอันดากจึงพู้นนะ
อยากจึงอยากไปอยู่วิวสวยเลย
ดากจึงอยากไปอยู่
เขาต้องมันไปแต่มันต้องไปอยู่2-3มื้อคือเจ้าว่าอะไรคือพญาแม็กเนาะมันต้องไปอยู่
ไป 2-3
ไป
ซั่น
มื้อ
แนวนั้นเราสิเอารถจั่งใดไป
รถใหญ่แล้ว
ไปได้บ่
เฮาสิข้ามไสบัดนี้ข้าม
ข้ามช่องเมฆตั่ว
นี่ของฝากนะจ๊ะ
จังแม่
โอ้ยให้ของฝากความ
ปุ้นสาวนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
คุณสาว
ถ้าไม่ได้กินไม่มาไม่ถึงคุณทลิกได้นี่
ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ ของเพิ่นได้แล้วบ่คนละจาน
ขอบคุณดาวบุญทร
อะไรวะ
ในของ
ข้าวปุ้น
ี
ฝากอีกบาทนี่
เจ้ากระปุนน้ำบ่ค่ะ
เอาอยู่บ่ต้น
ฮะ
เมื่อกี้ถ้าเป็นเอาเพื่อเลย
เอาคนละจานเอาอยู่บ่ข้าวปุ้นกินได้อยู่บ่
กินกินกิน
มันสิบ่แสบ
ชิมซะก่อนชิมซะก่อน
เขาสิกินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวติสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่
ก๋วยเตี๋ยวนำก็ได้ข้าวปุ้นก็ได้
กินได้เบิดกินได้ฮอดกระปุ่นกินได้ฮอดก๋วยเตี๋ยว
มันสิ กินแต่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้เพราะว่า
กินได้เบิดสุแนว
มันสิบ่เบิดเด้อเนาะ ปานฟ้าเมื่อในฟ้าค่าถ้วยอาญาอยู่
เมื่อเช้ากินข้าวเช้ามาหน่อยหนึ่ง
แต่ว่า
แล้วก๋วยเตี๋ยวบอกแกวิ่งรถ
เอาสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วก่อนนะ
เอาก๋วยเตี๋ยวนี่นะสั่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมากิน
ก๋วยเตี๋ยวแล้วก่อน ไอ้หัวบ่
บ่อัน
เอื้อต้นก่อนเอื้อ
อยู่บ้านพากันเฮ็ดหยังล่ะนี่นอกจากถ่ายคลิป
บ้านกันเลาะ
เอาหาเขี้ย
เอาเบียมทั้งหมดนั่นแหละ
เลาะ เลาะบ้านเลาะเล่นแถวนี้เนาะ
เลาะบ้าน
ผู้ใดขายของคือกันแน่นี่
ทีมงาน
ขายคือกันแหล้วเฮานี่แหละ
ขายกันเบิด
ผมก็ขายกันยังมาแรงขายกัน
หอยนี่แหละ
ปกติผมก็ลงตลาดเหมือนกันนะ
ขายตลาด
โอ้ลงตลาด
ผมก็แม่นขายตลาด
มีผู้เดียวนี่ผู้นี้
แต่ว่า
ลงคือกันครับ
เราอยู่ กันนี่
ลงหาซื้อกับเขา
เออเขา
หาซื้อเขา
<laughs>
ต้นก็ขายของอยู่บ้านบ่
มีแต่พ่อค้า
ขายของยังมาแรง
อ๋อ
เดี๋ยวกันนะคะลูกค้า เอามานี่ไม่ต้องเล่น
ฝากแน่เด้อครับเรื่องของผมนะกันไปเขมราฐนะ
เนาะเดี๋ยวไปรอทางเขมราฐ
ร้านส้มตำผมตะกบ
ส้มตำโฮมดอกครบครับหลังตลาดสดเขมราฐเด้อครับเด้อ
แซ่บกูมัว
แม่ไม่ให้เล่นแล้วเอามา
เปิดเป็นร้านเลยเป็นบ่
แม่นครับแต่ว่าบ่ได้มีโต๊ะนั่งกิน
โอ้
เป็นแต่ว่าคันเฮาจังสิไปกับมีแค่ให้นั่งให้หยังอยู่นะครับ
อันร้านหยังก่อนแซ่บกว่าหมูส้มตำ
ส้มตำโฮมตะขบเพราะว่าขายอยู่ใต้โฮมตะขบ
อ๋อ
เขาเป่าตลอด
ครับผม คันไปเขมราฐก็ถามเขาเจ้าเบิ่งกับพอสิฮู้อยู่ดอกครับ
ผลไม้ก็มีกินฟรี ผลไม้มีฟรีพร้อมผลไม้
ฟรี
เดี๋ยวมันจะครบ
ย่ามทาบักส้มตำก็กินบักคมกินบักตะขบทา
ขากลับไปทางช่องเมลองเบิ่ง
จากนี้ไปจักโลเหรอชม
จากนี้ไปช่องเม47โล
ก็บ่
โอ้แห่งไก่เลยเว้ย
เออแต่ว่าเฮาอ้อมทางเนาะ
จาน
เขาเรียนไก่เขาเรียน
เที่ยที่ไปโขงเจียมอีก
จากบ้านอ้ายนี่ไปโขงเจียม78โล
โอ้คุณน่ะไก่
จานของ
ทางมันนั่นนี่ไหม
ทางบันดาลไปไอ้เขมราฐจักโล
ทางมันบ่ดี
จักโลเหรอ
มันดานไปเที่ยวมาลาดเท่าไหร่เนาะประมาณจะรู้เข้ามาเกือบ100
มันด่าน
โลกันเนี่ย
ไกลเติบอยู่เด้อ
ไกล
จากนี้ไปเขมราฐก็200โลคือกัน
คือกัน สู่เรียนเส้นนี้ดีกว่าไว มันแล่นรถได้ไง
บ่เทื่ออย่าล่องทางบ่เทื่อรอบหน้ามานะ
ทาง เพราะแต่ว่าหันออกมาจากโขงเจียมไปหู้แล้วว่าทางบ่ดี แค่เจ้ากำลังเฮ็ดทางพร้อมนะ
อ่าเฮ็ดช่องไหนวะ
ไปทาง โอ้ยมันขยายช่วงใดหนอที่เขาที่ใหม่นะ
เป็นอะไรโดเป็นอะไร
จ๊ะเอ๋
แย่งของเล่นกันบัดนี้ ไปเล่นกับพี่มาม่าปะ
ผู้น้อยบ่นี่
กูหน่อยเล่นกับพี่มาม่าไปเร็ว
ผู้น้อย
เลาะบ้านแถวนี้เจ้าเอาเบิดเลยมันบ่เลาะเบิดเลยมันบ่
ก็เบิดแหละจน
ข่อยขี่เขามาหันข่อยว่าโอ้อยู่นี่ไอ้โจทายแล้วบ่นี่ว่า
คุณก็ว่าเห็น
นั้น FC ว่าน้ำเก่าไปแล้วนั่นน่ะบ่ฮู้จะไปรอทางใดบัดนี้
จนเบิดเลยมันบ่ก็เลยรอตลาดเพื่อนเนาะบัดเนาะ
แม่น
ตลาดยอดวิวก็ขึ้นดีตัวเนาะ
ขึ้นดีแล้ว
ดินอยู่
ตลาดดิ
อำเภอบ่ได้นี่120กว่าหมู่บ้านไปเบิดล่ะ
เราไปมาเบิดล่ะแล้วไม่สิย้อนนี่
เบิดทุกบ้านนี่หลี
โอ้ซุหมู่บ้าน
มื้อละ4หมู่บ้านมื้อละ2หมู่บ้าน
ระวังชนพัดลม
แต่ว่าความคุ้มค่าเราได้ฐาน FC ไง
แม่นแต่ว่ายอดวิวมันบ่เท่าใดดอกว่าเฮาได้
เราได้ฐาน FC ของเรา
FC ขึ้นมาหลาย
เราโพสต์หยังไปเห็นบ่เพจบุรีบัวขาวเราโพสต์หยังไปปุ๊บมีคนกดไลค์แล้วเห็นบ่
ผู้ติดตามหลาย
รถมา
เพราะมีฐาน FC อยู่แล้วนะ
โอ้มึน
ถ้ามันโตอย่างเดียว AI บ่ทันดันให้ได้เพจอันบุรีบัวขาว
ซื้อยังกับบ่นี่ซื้อยังก็ลืมถามหล่อน
แต่ว่า YouTube มันก็ขึ้นหลายเด้อของเจ้า
ลืมชื่อแล้วบ่
ลืมซื้อ
น้องหยังก็บ่
เช้านี่ ใช่บ่
ว่า ชื่อไปทางฝรั่งฝรั่งนี่ดอก
เอาเจ้าว่าเห็นบ่ยังนี่
อืม
โอ้ยงั้นน้ำปนกันยังได้บ่เห็น
ใช่ว่าเปลือกข่อย
มันมีคนบังอันนั้นเลยบ่เห็น
ทายไปทายมาหันหลังมาก็เสียสามเพิ่นนี่จักเพิ่นไปอยู่ไสบุญจักอยู่
จุ่มกันเลย
สุดตลาดพุ่นน่ะ
แม่ค้าก็จนย่านเลยล่ะ
เออแม่ค้าจนบ่กล้าปากไปหลายๆ
หลายคน
ยุ่มไปเนี่ยผู้อันบ่อยากให้ทายจนเขาบ่กล้าหายอะนะ
ที่แรกไปทายอยู่ผู้เดียวหันมาข้างหลัง เขาก็ตื่นหันมาข้างหลังเต็มอยู่ข้างหลัง
ไปผู้เดียวย่านเขาเจ้าให้ลงไปได้หลายเนาะเยอะเนาะโทรเลย
ไปเล่นกับยายไปแล้วปะ
ตอนซ่อนเปลือกไงเลย
มึงที่หลังลบมาอีกรอบสองใช่ไหมเนี่ยเสียเงินอีกไงนี่
ยังนะ
นี่นี่
ลงมั่วกันหลายมันระบบขึ้น
AI สับสนไง AI งง
AI สับสนแล้วเริ่มบ่นแล้วครับพี่น้อง เฮ็ดคลิปบ่ได้เงินพี่น้อง
กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
กินก๋วยเตี๋ยวนำกัน
เออไอ้งงแล้ว
AI เริ่มง่วงแล้ว บ่าวเก่งกำลังบ่นอยู่ครับ
AI งง
ได้40 50 บาทโตได้เป็นพัน
นี่ผู้ได้เงินหลายกว่าหมู่นี่บ่าวต้นกล้านี่
เออ
บุญกันแล้วให้หมูเลี้ยงไง
บ่าวสัญญาเรากำลังมาครับผู้ติดตามหมื่นกว่า
เพิ่งเฮ็ดครับ
อีกจักหน่อย
ฝากช่องนั้นนะครับเด้อสัญญาณออกอีสานใต้เพจก็ชื่อเดียวกันครับเพจ
ครับ
YouTube ชื่อเดียวกัน กำลังมาน้องใหม่ในวงการครับ
เนาะ
น้องไม่มาแรง
เฮ็ดได้โดนปานใดล่ะเฮ็ดโดนปานใดล่ะ
7 เดือน
จักเดือนเอง7 เดือน
7 เดือน
คนติดตามหมื่นกว่า ก็ถือว่า
ตัวเพียรไงเราคนจะตาม60,000บ่
60,000 กว่า
เพจนี้เฮ็ดมาก่อนบ่
แม่นครับเพจเฮ็ดปีหนึงครับปีนิดๆ60,000
โอ้ปีกว่า
กว่า
ช่อง YouTube มีหลายช่องบ่
กูละซอง
ผู้ละช่อง
ซองเดียวกับว่าตลอดอยู่
หลายช่องแต่หัน
มีไม่สองซอง
เอาไว้แต่ตามหมู่
สองอยู่แต่ว่าหันสองที่สองออก
บางทีผมว่าเขาตามก็บ่แม่นช่องของผมเด้
บ่
อีกช่องหนึงซึ่งคือช่องของหยังกัน
หนูไม่หนาวนะหนู
คือบ่ใส่รูปเจ้าของไว้นำแบบเป็นรูปเจ้าของจังซี้นะ
โอ้สิได้เฮ็ดอยู่
แบบไหน
เป็นรูปโปรไฟล์เป็นรูปเราเลยนะคนสิจื่อเราได้นะ
แนวไหนโอ้โปรไฟล์ซื้อนี่
เออ
ใส่อยู่ใส่ประจำก็ใส่มาแต่แล้ว
หมายถึง YouTube เพิ่น
ของเพิ่นน่ะที่อันวิถีไทบ้านน่ะนะเพิ่นบ่ใส่แม่นบ่ล่ะ
คิดว่า คิดว่าเฮ็ดไปเพราะให้
เพื่อมีคอมเมนต์อยู่เดะไผจำบ่ได้จนได้กดเข้าไปเบิ่งเด้
ไปไหนมาหายไปตั้งนานทำงานเหรอ
นั่นไปเนาะ
เมื่อวานขึ้นอยู่คลิปหนึง
เออ
หนูก็ว่าพี่อ้อยไปไหนวะ
ไป
สไตล์ไทยบ้านวะนะ
สไตล์ไทบ้านเออสไตล์
สไตล์ไทบ้านเออ
วิธีไทยบ้านคือไอ้เก่งว่าให้เรา
ไทบ้าน เพิ่นเอาวิถีบ้านนากับสไตล์ไทบ้าน
ตัวสมัยผม
เออ
ไปผสมกัน
มาปนกัน
โอ้ยคนจะตั้งอีกซองหนึ่งอยู่
เออวิถีไทบ้าน
เออวิธีไทยบ้าน
ผมมันหลายคนใส่เลย
วิถีไทบ้าน
หลายคนใส่เลย
แม่นบ่โอ้แม่นอยู่
ถ่ายเบื้องหลังเอากันนี่แหละมื้อนี้ว่าตอนแรกตั้งใจไปถ่ายเบื้องหลังเด้ แต่ละคนไปว่าไปบ่ได้ ถ้าลูกค้าโอนเงินมาบ่ทันโอนเงินมาอยู่
อืม ก็ยังเห็นรถขึ้นนะแต่หมู่บ้าน
หึ
ยังเห็นรถขึ้นแต่หมู่บ้านแล้วขึ้นรถขึ้น
รถไถบ่
อืม
ขึ้นในไสอันนั้นคันก็มือก่อนไปแล้ว
อืม
มือก่อนไปแล้ว
ตลาดไทยลาวช่องตา
อืม
ทีมงานเหลือแต่น้ำ
ฮะ
ทีมงานเฮาครับ
น้อยๆ
โดนท่ากะลำ
นี่จักแซ่บบ่แซ่บครับเบิ่งเอา
ไอ้โจคือบ่ขายน้ำน้ำหนอ
ขายอยู่บ่มีเวลานั่น
น้ำโคงน้ำโคกน้ำ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ้ายแบบ มันเลือกหับลูกค้ามันเลือก
เอายัง
ก็ว่าโอ้
ก็ตัดคลิปเลือกก็ลอกบ้านบ่มี
ครบแล้ว
โอ้ย
เวลา
ปลากำลังสิเรียกเอา
ก็เลย
กำลังว่าจะยกกล่องมาใส่กำลังสิ
ถ้ามันอยู่โตกันให้เขาจ้างอีกจักคนหนึ่งขายน้ำนะ
อืม
เห็นว่าอยู่ซื่อบ่มีเวลาเด้นี่
แซ่บอยู่แม่นบ่ปลาไข่ก็อยู่เพิ่นเนาะ
จังได๋ก็ตัดคลิปติ
แม่นตัดคลิปแหน่หยังแหน่
ขายรถไถ
แล้วคลิปแล้วก็เลาะ
จั่งซี้นะ
คนละทิศ
อีกแล้วเรา
ขายรถไถเป็นเลาะ
เลย
ผมบ่ได้ปรุงเลยหันใส่
คลิปเลาะ
เออบ่ได้ปรุง
แต่
จังว่าเขาเจ้าว่า
คือกันแซ่บ
น้ำตาลกับพริก
เฮ็ดคลิปง่ายๆเขาเจ้าว่าถ่ายรูปไปซื้อก็ได้เงิน
แม่น
บ่ง่ายเด้อ
นะ อืม
เพื่อสิได้
ตื่นแต่เช้าๆกว่าสิมาฮอด
ยากยากครับ ผมแฮงตื่นเต้นแฮงแต่ตีหนึ่งคน
โอ้ยถ้ามาหลายคนมันใครดูอันช่วยกันน้ำมันกันเนาะค่าน้ำมัน
แม่น
นั่นล่ะพอได้ว่ามีหมู่ ให้ก็มาผู้เดียว
ตะกี้อันปีที่แล้วอ้ายไปเลาะทางโขงเจียมไปทางเขมราฐโอ้เติมน้ำมันเดือนเป็นหมื่นกว่า
โอ้ผมแฮงไปไกลผมน้อยเด้หั่น
บ่
น้อยเด้ผมไปฮอดบ้านแพงหมดเลยไปผู้เดียว
ป๊าดโธ่
บ้านแพงบึงกาฬพุ่น
ยังเราสิไปหาประธานห้าง
ฮะไปฮะมาได้เงินหมื่นกว่าบาท โอ้
แต่มันก็อาศัยว่าเขาได้ไปเที่ยวนำเนาะ
มัน ก็เหลืออยู่มันก็โอเค
ไปเที่ยว
การเที่ยว
เพราะคนมักม่วนอาศัยคนมักม่วน
แม่นอยู่แม่นอยู่
คันมักบ่มักม่วนเฮ็ดบ่ได้เลย มีแต่เมื่อยแหละ
มักม่วนทั้งนี้เขาก็
ว่าง่ายเฮาไปเฮาบ่คิดหยังนะเฮาโฟกัสแต่งานเฮาอย่างเดียวนะ
พ่อใหญ่เจ้าเขาคือบ่อยู่บ้านก็อยู่กับแม่อยู่แต่เฮาเฒ่าเฮามาสิมันเพิ่น
แม่นมาเปิดเพื่อเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะ
เออได้สุขภาพ
ดีเด้เขาส่งตะอูแล้วก็บ่ได้เสียเงินเด้
80 บาท
บ่ได้เสียบ่
VIP
VIP เลย
ชั้นหนึ่งคนก็ต้องเสียค่าเขา
เท่าไหร่ ถ้า80ขึ้นเนาะถ้า80ขึ้นเขาบ่เก็บเงินเด้อคนอื่นเขาเสียค่าผ่านทางเขาฟรีเด้อ
นี่ผู้เฒ่ามานำบ่มีครับ
บ่มีครับข่อยว่า
หลงเพิ่นหลง
หลงนึกว่าบ่มี
บ่ได้เสียเงินน้ำหมูแบบนี้มันก็เป็นตามาหลายเที่ยวอยู่เนาะ
เรื่องว่ามี VIP นำผู้หนึ่ง
เออแม่นอยู่
บ่ได้เสียค่าหยังเลย
บ่ต้องจ่ายใจเลยเนาะ
จังว่าเด้อ จังคุยกัน
บ่ต้องจ่ายไป
ของข่อยค่ากะหล่ำ45 บาท
อืม
แม่นบ่
เนี่ยอีหยังเนี่ยผู้ค่านั่น
ทีมงานครับ
เดือนกินกันแนวดีครับ
สวัสดีค่ะ